เอ้ยสองพันก็สองพันไป รถ
พริมเหรอ พริมโม พริมอส
ใช่
ไพร พริมมอส อ่านว่าอะไรวะ
น่าจะต้องวิ่งนะ
ลอยไปถึงวะ ไม่ได้ถึง
เดี๋ยวลอง
รถมีรถไหมครับมีรถไหมมีรถไหม
ลองดูพี่
อัน
รถขวามือมีไหม
อันเนี้ยอันเนี้ย
ที่ถนนมีไหม
ถึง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 ครับ ถึงอยู่ แต่ว่าหา
ไม่เห็นเลย
นี่
ลอยไปก็
กระดึบกระดึบกระดึบ
มีตี้ไหมไม่น่ามีนะ
ยังไม่เห็นใครนะ
กระดึบกระดึบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีรถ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 
กระดึบกระดึบ
อ่าแยกไปแยกแยกไปเอารถกันนะ
รถไหน
กระดึบกระดึบ
เดี๋ยวผมอยากเอารถก่อน
อ่าอ่า
กระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบน่าจะถึงอ่ะพอดีเลย
ลงลงเลยลงเลย ลงเลยเดี๋ยวผมเอารถ
ลงแล้ว โอ้พอดีเลยพี่แต่ขอบฟ้า
พี่ตูนเหรอแต่ฟ้า
ครับผม
ตูนตูนตูนเอสแหละ โด เธอมาช้าไป รู้หรือเปล่า
รถจะหายแล้วเนี่ย
ไม่น่าพี่ไม่น่าเหลือ ถ้ามีตัวนะ
ไม่น่ามีใครมาขโมยรถหรอก
เอ้า อะไร
แล้วทำไมออกมันออกแดงๆอย่างเลยเนี่ยสองแมตช์แล้วนะเนี่ยสีเหลืองเขียว
เออแดงเนี่ย ไอ้ยะ ผมครับ
นี่เขาเรียกว่าท้องฟ้าเป็นสีเลือดปะ
นะ
ไม่ใช่
เดี๋ยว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  จะให้ผมใช้แต่ปืนพกเลยเหรอครับ
เอาผมก็มีรถผมก็ขี่ไปเลยครับ
เอ็ม ซี มาแล้ว
ผมผมวิ่งอยู่แปดสิบสามบ้านแล้วเนี่ย
โอ เคไหมโอเคไหม
ได้แต่ปืนพกเนี่ย
พี่มาวิ่งตามตูดไม่ได้อะไรแล้ว
สงสัยสงสัยต้องงัดสูตรบ้านเทพแล้วไม่ได้แล้ว
รถตามไหมพี่
นะ
รถตามเลย
แสดงว่าตั้มยังไม่ top form เลย
ไม่เอาน้ำมัน นะ ทดสอบในการฟาร์มการฟาร์มนะพี่
<laughs> โอ้ top form เหมือนกับเจ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อย top form ละ
ไม่อยากเป็นแนวหน้าแล้วใช่ไหม
สู้ไม่ทัน
แนวหน้า
ไม่ได้อะ
แนวหน้าส่วนใหญ่ชีวิตจะสั้นครับ
ปัจจัยเสี่ยงมันเยอะ ปัจจัยเสี่ยงมันเยอะ
สั้น อีกมันสั้น สั้นเยอะเลย
อืม
ใครอยากได้ เอ็ม โฟร์ ตรงนี้มีนะ
I got supplies. I got supplies.
ไกลมากเลยครับพี่
ในโกดังอ่ะ
ไปตั้มวิ่งวิ่งวิ่งไปตั้มวิ่ง
มาแล้วอ่ะใช้ เอ็ม เจ็ด ก่อนก็ได้
รถอยู่ไหนเนี่ยใส่ต้องเล่นสูตรขับรถฟาร์มแล้ว วิ่งฟาร์มแล้วไม่ work
อย่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ทันครับวิ่งฟาร์มนี่ไม่ทันเพื่อน เออ
เอ้ย โปโลเรืออะไรก็ไม่มานะ เงียบกิ๊บเลย เอาจะทำรถฟาร์มจริงเหรอพี่อย่านะ ไม่คันนั้นผมฟาร์มมาละ
ส่วนใหญ่พี่ไม่ค่อยพูดเล่นนะพูดแล้วทำเลย <laughs> เปิดฟาร์ม โอ้กระสุนเขียวน้อยอ่ะ
โอ้ ได้ของแล้ว ได้กระเป๋ามาฟาร์มนะครับนะครับนะครับ
อืม ได้กระทะมาดวลกับโชคแล้ว
แน่ผมยังไม่ได้พี่ใจเย็น ผมจะอยู่จน ถึงเวลานั้นแล้วพี่
มันแล้วแต่โซนใช่ไหมบางทีบางทีของก็เยอะบางทีก็ไม่มีเลย ใช่ไหมหรือว่าไง
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่เขาจะ
แล้วแต่ดวงที่เราจะลงไปถูกใช่ไหมเนี่ย
drop ให้เราครับ แต่เขาไม่ drop ให้เราก็ไม่มีของ
ไป หมดแล้วนะ เอาหมดแล้ว
เฮ้ยบ้านบ้านอิดบ้านอิดมีคนเข้ายัง
ยัง
ป่าเรียบร้อย
ไอ้สองสามยังไม่มี
ตอนนี้ต้องการกระสุนกระสุนฟ้าครับ
เข้าเข้า
ปืนไหนกระสุนเยอะใช้ปืนนั้นแหละ เออ
เอ้ยบอด ว่าแล้วว่าแล้วบอดจริงๆจัดเอ้ย มึงซะหัวกูแตกเลยควาย
หึ
เออมึงเนี่ย
เปลี่ยนแผนอีกรอบ
มีเด็กส่งของมา
ไปอยู่ไหนวะ
พี่พี่ตัดเป็นสี
ไปไม่โชค
อยู่ โกดังไหนพี่
อยู่ในโกดังอยู่โกดังโกดัง
ไปครับไปครับไปครับ
โอเคครับครับ
โกดังริมเลย
มาไป
ไปไปไปรับพี่ตั้มไป
ไม่ไป
ตั้มอยู่ไหน
นี่นี่ด้านหน้าลูก
อืม ช่วยกันอยู่กับ
Enemies ahead. Enemies ahead.
เอาอันนั้นพี่พัดนี่หว่า เอาพี่ตั้มนู่น
กัน
โกดังริมน้ำเลยเหรอ
ไป อย่าปาดอย่าอย่าปาดหน้ากันนะ
มันได้หมดแล้วมาจะพาไป ไปสิ ไปพี่นู่นปืนอยู่นู่น
<laughs> ส่งผิดที่ <laughs> ส่งผิดที่
อ่านิสัยมาก นิสัยมากเลยนะอุ้ย
ส่งผิดที่ เออ
ลูกเกี้ยงสักลูกเกี้ยงสักลูก
อ้าว
ไม่เห็น
ไม่
เอา
มีอะไรเลย
ดีพี่หมีกระสุนอยู่นี่
ลูกเกี้ยงสักลูกนะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
กระสุนอยู่นี่กระสุนอยู่นี่
ฮะ
อ่ะกระสุนไฟนี่
อ๋อ
กระสุนไฟนี่
I got supplies. I got supplies.
ยูโฟอยู่นี่
เจอไทย เอ็ม โฟร์ บอกบ้างนะ
เออ
ให้เพิ่ม เอส อาร์
เอ้าผิด ผม
โอเค
มีอันเดียวอะพี่แต่ผมใช้ได้อันเดียว
เฮ้ยมีบอทมา
ไอ้บอลมามัน
โอ้ย จะไม่ให้มันเกิดเลยเหรอ
เอ็ม เจ็ด อ่ะ
ยิงขนาดนั้น
<laughs> เรื่องบอทไม่ต้องห่วงครับเราโหดอยู่แล้ว
เออ
<laughs> โหดกับบอทอย่างเดียวครับเรา
ไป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  อยากหาสโคปละ หา
ไปดีกว่าไป
เอ่อมานี่นะ
แฟกกัน น่าจะแฟกกันอยู่น่าจะใกล้ทหาร
อ๋อ
อ่ะ เหนื่อยแล้วพี่เหนื่อยแล้ว
วิดพื้น
ง่วงแล้วเหรอครับ
วิดพื้นกลางถนนเนาะ
อ่านอนขวางทางรถอะนอนขวางทางอะ ไม่จอดให้มันดูเลย
ถ้ามีคนเยอะๆไม่น่าจะไปนอนแบบ
เยอะ
ใช่ไหม
นั้นนะ
เอาไหมนั่น
เอาฟาร์มนี้ก่อน
Enemies ahead. Enemies ahead.
อ่าใจเย็นใจเย็น
เอาเรามีตัวเข้าเราไป
เฮ้ยประตูเปิด
ออกซ้ายเลยออกซ้ายเลย
ประตูเปิดนะประตูประตูเปิดนะ
<laughs> บอทฟาร์มเปล่า บอทฟาร์มเปล่า
โอ้
ไม่ดี
ใช่ไหมเลยพี่
ไหนวะพี่
เนี่ยมีกระสุนเขียวเหลือเนี่ยบอทฟาร์มบอทฟาร์ม
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
เออมาฟาร์ม
เดี๋ยว
เนี่ยได้กระสุนเขียวตั้งเยอะครับ
บอทเข้าบอทปะ
ไหนอะเก็บหมดแล้วเหรอ
คนอื่นเจอบอทผมคงจะไม่เจอคนมั้ง
แม็กเพิ่ม เอ อาร์ เออเออ เอ อาร์ ใครเอาบ้างครับ เอ อาร์
โอ้โห
เอาครับเอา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 
ใครเอากิฟตรงบ้างกิฟตรง
เดี๋ยว
I got
เอาครับเอา
เก็บตรงเอาครับ
supplies.
ตรง
ให้โชคกันเลยนะ
นะครับ
โอเค
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
ไม่น่าใช่บอทมั้งเนี่ย
ตัว
มันเปิดทุกประตูอย่างเงี้ย
ครับ คนแต่ว่ามันเอาของไปไม่หมดใช่ไหม
อ่าบอท บอทนะพี่บอทนะบอทนะ
นะ บอทเดี๋ยวนี้เขาไม่มีอาวุธนะเขาโดดลงมาเดี๋ยวนี้เขาไม่มีอาวุธนะเขาต้องมาฟาร์มก่อนนะบอทอ่ะ
บอทเหรอ
ทีนี้เขาเริ่มแบบว่าเห็นความยุติธรรมใช่
อืม เดี๋ยวโกหก ไม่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 เดี๋ยวโกหกผม ตอนนั้นมันโผล่จากดินมายิงผมเลย
<laughs> เอาจริงๆโชคมันมีบอทที่ไม่มีไม่มีกระสุนไม่มีปืนด้วยนะ
โกหกผม ตอนนั้นโผล่มาจากดินเลย
<laughs> บอทซอมบี้ปะ
ครึ่งตัวเลย
<laughs> บอทซอมบี้
ครึ่งตัวจริงๆ
เออ
โผล่มาครึ่งตัวมายิงผม โอ้โห
แทบหลอนเลยใช่ไหม
มัน มัน
อ่า
มันโผล่มายิงอะไรรู้ไหมโผล่มายิงตอนเราน็อก ใจจะ
<laughs> นั่นแหละ
พอพอพอตั้มน็อกปุ๊บเนี่ยมันกด auto ยาวเลยอะบอทอะ
ตรึดตรึดตรึด
<laughs> ใช่
เดี๋ยวนี้เขามีบอทมีการซ้ำคนด้วยนะ
ไปไปหมู่บ้านซ้ายนะ
เดี๋ยวนี้
ครับ มาสายเหรอ
บางทีบอท
สามสอง
บางทีเรายิงคนล้มแล้วทีนี้บอทมายิงคนตายอ่ะอ่ะ
อ่า มันซ้ำตอนเราเลือดเลือดน้อยๆอ่ะมันจะชอบซ้ำบอท
คือโดยเฉพาะคือหนูไม่ชอบอย่างหนึ่งคือบอทมันล้านเราอ่ะ
<laughs> ฮะ
คือสมมติเรายิงน็อกแล้วอ่ะ แล้วทีนี้เรา reload แล้วทีนี้แบบมายิงศัตรูอ่ะ แล้วศัตรูตายอ่ะ คือเราไม่ได้
อ่า
เก็บเสียงเอ
kill นะ
อาร์
คือมันได้ kill
มีเก็บเสียง เอ อาร์ อยู่
เอ้าคิดดู
อ่า แคลแม็กเพิ่ม เอ อาร์ ครับ
เฮ้ยประตูเปิดอีกแล้ว
มีใครใช้ยังมี
เนี่ยเอาครับ
มีใครใช้ยังมีใครใช้ยัง
ไม่ช่วยอยู่ไหน
ใช้แล้วพี่มันใช้เอเชีย
ไม่ แต่ว่าทำไมกระสุนเขียวเหลือตลอดเลย
โอ้ใช้เดี๋ยวละ
เปิดนะแต่ว่าไม่เหลือ
ครับ
เต็มมั้ง เต็มกระเป๋า ดูจะไปอะไรมาเยอะแยะ
เราไม่ได้ดูเวลาเลยนะเพราะตอนนี้มันตีหนึ่งแล้ว
โอ้ยต้องมา
เอาเหรอ ไม่ไม่สกายเอาครับ
I got supplies. I got supplies.
ไม่เจอสโคปบ้างเลยนะ
นี่ พี่ก็สับสนนึกว่าบ่ายโมงเลยนะ
ใช่ หาอยู่เหมือนกันนะ
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> หลงขนาดนั้นนึกว่าบ่ายโมง
ปะโถนึกว่าบ่ายโมง
<laughs> เออ
กระสุนเจ็ดนะครับมีใครใช้ไหม
ไม่ได้ใช้ครับ
โยกขยับขยับซ้ายซ้ายเมาส์ไปไม้ไหม
สองร้อย
I got supplies.
จากไหม
I got supplies.
ช็อตเหรอมันช็อต
สายมันรวมไหม
มันช็อตเหรอ
มันช็อต
ผมเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช่หรือเปล่า
ได้ยัง
ขยับ ขยับ
ได้ยัง
ยังหายแล้วหายแล้ว หายแล้ว
ถ้าถอดมันถ้าถอดมันจะบักเลย
หายแล้ว มันมันมัน
ไม่ต้องไปขยับแล้วไม่เป็นไร
อ๋อ ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด มันมันจะมาเป็นช่วง
ช่วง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 ดินหุ้ยนะ
ๆอืม
อืม
ไม่นะ
เล่นด้วยละนั่นแหละ
มาไม่ถึงไม่มีค่าเครื่องบิน
โชค
นะครับพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นผมพูดเล่น
ใช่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 
ผมพูดเล่นผมพูดเล่น ไม่เอานะพี่ น้องพูดเล่นนะ พี่น้อยใจสิ
นี่โชคหันมองหลังเลย
โอ
มาแล้วโชค
้ยสโคป
เออไม่มีกระตาพี่เดี๋ยวผมมาแฉลงก่อน
<laughs>
<laughs> มีสินะ รอบนี้ไม่มีว่ะ
ไปเดี๋ยว ฮัดรอละ
ปล่อยครับปล่อย ปล่อย
ไปต่อครับไปต่อ
ใครมีใครจะเอากระสุนเขียวบ้างไหมครับ
เอาครับเอาเอา
เออ
มีเยอะละ
พี่มีแหละ
มีเจ็ดสิบมีครับ
อ๋อโอเคเจ๋วเลย นี่ละสิ
<laughs>
ไปเลยไปเลย
พี่บัตรพี่บัตรได้สโคปบ้างยังครับพี่
ยังไม่ได้ครับ
ผมหาอยู่นะ
ได้ เรดดอทกับโฮโลตอนนี้
อยาก อยากได้สักครบสาม ตอนนี้อยากได้สักครบสามอย่างเดียวเลย
เป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่หายากมาก อันนี้ก็คนเข้าแล้ว
เครื่องบินเครื่องบินคันนี้เครื่องบินนี้เครื่องบินนี้เครื่องบินนี้พี่ไปไหม
แอดรอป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 
ล่าเหรอไล่ดอกเหรอ
รอป
ไปดิไป
รอปรอปรอป
Enemies ahead. Enemies ahead.
รอป
ไม่ดอกก็ดับอะครับสองอย่าง
รอปรอป
มันมีขา
เอ็ม ซี อีกแล้วเอ็มซี
รอป
ข้างบนมี เอ็มโฟร์
ขาแต่มันไม่มีสโคป
นะ ข้างบนมี เอ็มโฟร์
มีขาแต่ไม่มี
เอฟโฟ
เอ็มโฟได้มาแล้วครับ
เอากระสุนดีกว่า ดีกว่า เก็บทีละแปดร้อยนัดเลย
อยากเล่นอยากเล่นอยู่นะแต่ว่า ไม่มีสโคปเล่น
ไปว่าบนเนินดีกว่าไป
มีแปดร้อย
ใครใครเอาน้ำไหมใครเอาน้ำไหม
ออกมายัง
เดี๋ยว
เอาครับ
น้ำมัน
ไม่ <laughs> ไม่ใช่น้ำไม่ใช่เครื่องดื่มนะเนี่ย
อ้าว ผมจะประชุมเพลิงทั้งคันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรถไฟไหม้
ไม่มีกล่องตรงเนี้ย
มีศพนะ
มีกล่องด้วยอ่ะ เก็บของมัน
อะไรมันจะเหลืออะไรให้พี่เนาะ
แสดงว่าตรงนี้บอทน่าจะบวกกันยับนะ
รู้สิครับ
<laughs> บอทน่าจะบวกกันยับนะ
เล่นอีกเหรอยังเล่นรถอีกเหรอ ไปแล้วไปแล้วครับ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 
เฮ้ยมีตัวมา
ผมต้อง
มีตัวไหม
มีตัวมามีตัวมา
ทางไหน
อ้าว
ไหนอะพี่
เสียงกันเองนี่แหละ
ทำไมพี่เห็นอะ
ไหนอ่ะ
เฮ้ย
ไม่มี airdrop ข้างหน้า airdrop
เสียงเท้ามันเหมือน
ข้างหน้ามี airdrop ครับ
Enemies ahead. Enemies ahead.
แสดงว่าเสียงเท้าเรานี่เชื่อถือไม่ค่อยได้นะ
ใช่
แยกแยะไม่ค่อยออกเลย
ว้าวว้าว
เอา airdrop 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 airdrop
ว้าวว้าวพี่ตั้ม
อ่ามันมีกล่อง airdrop ครับ
อืม
เอาละเอาละ
มีตัวมีคนเก็บไปแล้วนะ
เฮ้ยยังมีรถจอดอะ
มีคนเก็บไปแล้วนะ
ยังมีรถจอดอะมีตัวเปล่า ผมเผื่อมีตัวบน
ไม่
ไปที่แถวนี้แหละ
บ้าน
ผมว่าไม่ครับ
มีตัวบนบ้านมันน่าจะยิงเรานะ
แต่ผมสังเกตการณ์อยู่นาน
เออลืมไปว่ะวอลลุ่มต้องเบาแล้ว
มีกระสุน
ทำงี้พี่ตามแมว พี่
หืม อะไร
เดี๋ยวเขายิงเราอีกนั่งเลยเดี๋ยว
เฮ้ยเขามองข้ามผมอยู่ไม่มีใครคิดว่าจะอยู่ในรถหรอก
เออ
ชอบเพลง
ตั้มเคยโดนมาแล้วนะไม่ไม่ใช่ไม่เคยนะ <laughs> นั่งอยู่รถน็อกเลยน็อกข้างรถเลย
เจ็บแล้วไม่จำเขาบอกว่าเจ็บแล้วไม่จำ
ระเบิดใช่ไหม
โดนยิงหัวนอกนะครับ
เฮ้ย เรา มันต้องวัดใจกัน
อืม พอใจกับกระสุนนี่นะ
ทำตัวอย่างกับเป็นดีเจอะ
เฮ้ย
ต้องลดเสียงแล้วลืมไป
เราต้องอ่านไทยกัน ไปให้หมดอันไหนเป็นระเบิดเก็บไว้ให้หมด
วงไปรูอินแล้วไปซากปลักหักพังแล้วไปต่อดีกว่า โอเคนะ
ตรงตรงนี้มีนี่นะ S S
ตาม
I got
S S
ขับเลยครับ
supplies. I got supplies.
เติมมัน
เอช เอสได้นะครับ
โอเคมามา ดูนะ เราจะเล่นบ้านไหน
คูณแปดคูณเก้าก็ไม่มีเนาะ
แล้วแต่ครับตำแหน่งไหนก็ได้แล้วแต่จะเนี่ย สิ่งนี้ไหม มาร์คเหลืองดูมาร์คเหลือง หรือไปนู่นเลย
นี่นี่นี่
อ้าว
นี่
อ้าว
ไปกัน
ไป ไปที่เวิลด์อุลตร้าแมนกัน
นะ
แล้ว
เอ่อ
ยุงกัดอีกแล้ว
พี่พัดใช่ไหม พัด
พี่พัดพี่พัด โชคต้องเล่นไอ้นั่นแล้วครับกยสิบห้าเอ้ยไม่ใช่กยสิบห้า
อะไรครับ
ออย อะไรคือออย
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวออยนั่นมัน
ไอยอย
อาหารและยา
ไอยอย
โอ้ย
อาหารและยาใช่
อาหารระยะ
คนละออยที่หนูพูดอะ
อืม
ออยที่มันอยู่ในอะที่มันเป็นอันนั้นอะออย ที่เขา ติดตาม
แอร์ดรอปแอร์ดรอป
สิ่งสินค้า
อ่า
นั่นแหละออย นึกถึงอันนั้นนะ
น่าจะตัวเยอะ
ตาม
ไม่ใช่ออยนั้นนะ
วงเล็กอะ
มันมีคลองนะพี่ มันมีคลองนะ
เอาเราได้กินไก่แถวนี้ไม่ใช่เลยมองทางขวาดิ
โดดลงนะ หลุม
ได้กินไก่แถวนี้
เฮ้ย
โอ้ยพี่นี่ก็
เดี๋ยวไปแถวนี้
<laughs>
แน่น้อง
เป็นมือวิจารณ์อันดับชีพ
เข้าวงเลยครับเข้าวงเลย
อันนี้เบากว่านะ
มามาผมจะเปิดโพลแล้ว
บ้านหน้า มีตัวว่าบ้านหน้าเนี่ย
เล่นบ้านหน้าก็ได้นะเล่นเล่นบ้านนี้ก็ได้นะถ้าไม่มีตัว
โพลวิ่งเร็ว
มีรถจอดอยู่คัน
มันมีของ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามีไหม
สิบหกคน
เป็นของแมปอยู่แล้ว
โชคเปิดปัวเหรอ
แต่สโคปเนี่ยเราก็ไม่เจอข้างบนข้างบนมีไทม์โฟอยู่
อะไรวะ
ไม่มีเลย
ทำไมอีแลนเกลมันไม่มีตู้หยอดน้ำให้เราเลย
เอ้าจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
เอ้าแบบนี้ แบบนี้เขาไม่เขา no scope สิครับฮะเรียกว่ายังไงเนี่ย
ยังไม่มีใครได้เลยเหรอ
ไม่มีส
อืม
ไม่มีสโคปไกลอ่ะ
ผมไม่ได้
โอ้งานเข้าแล้ว
ไม่มีอะใกล้สุด
ไม่มีเลยผมได้
อะไร
ใกล้ใกล้สุดคูณสองอ่ะ
ถ้าไม่มีเรา ถ้าไม่มี scope ไกลเราต้องเล่นระยะประชิดอย่างเดียวครับเข้าชาร์จอย่างเดียวเลยครับ
ใช่
เข้าชาร์จแล้วตัวเองก็ตายแทน
โหดจัด
มี snipe ไม่มีประโยชน์อ่ะ
ผมได้ โฮโล
เย้
ผมได้
เอาทำไมเนี่ย
ต้องต้องเปลี่ยนต้องต้องทิ้ง
โฮโล
snipe เล่นเล่นลูกซองอ่ะ
ทำไมหน้าจอพี่มันขึ้นเป็นเวอร์ชันมือถือเลยวะเนี่ย
เออจริง
I got supplies.
พอพอพอรู้ไหม
Supplies.
คือ
ฮะ
มันบางครั้งเกมมันบั๊กเข้าใจไหมในโหมดอา
ไม่ไม่
พ่อจำได้ไหมตอนที่เราเล่นโหมด arcade ตอนที่ ที่มันโดดร่มแล้วตายเกิดอะที่มันสุ่มปืนอะจำได้ไหมมันก็บั๊กไปอย่างนี้
ดูโชว์ดิ เน้นๆเลยแหละ
เน้นหัวเลย ถามจริงเหรอตีแล้วมันได้อะไร
เล่นไรเล่นไรพี่เล่นไร
เอานอน นอนตีไม่ได้วะ
เล่นไร
นอนตีไม่ได้วะ
โอ้ย เกินไป
เพื่ออะไร
เดี๋ยวก็โดนยิงแล้วไป
เอาแล้ว ปันดึงสลักแล้ว
ไม่เอาหน้าไม่เอา
ใครดึงสลักใครดึงสลัก อย่านะอย่านะ
อะไรพี่
ดึงสลักเผลอๆโดนตัวเองอะ
อย่านะ
อืมอย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งใจร้อนพี่อย่าเพิ่งใจร้อน ไม่มี airdrop airdrop airdrop
Enemies ahead. Enemies ahead.
อืม
airdrop นะ
สิบห้าคนสุดท้ายครับ
มุมนั้นเลย
ตกนานแล้วตกนานแล้ว
เปลวแดง เอาละ
ตกตั้งแต่เรามาถึง
เอ้ พับจี Steam นี่มันมีมันมีเครื่องร่อนแล้วนะมันมีเครื่องบินเล็กแล้วนะ
เอาละก่อน
ต่อไป mobile ก็น่าจะมีเราได้ขี่เครื่องบินกันเลยทีนี้อีรันเกลเนี่ย
เล่นยากให้สีนี้เล่นไหนอะ
อีรันเกลมิลาม่า
ดูผิดทาง
ไปจอดกลางสะพานได้ไหม มันดี
ไปครับไปเข้าวง
ยาวรัวๆครับรอบนี้
โอ้โหวงนี้โอ้โห
เปิดโพมอง เปิดโพมองเปิดโพนองโพมอง
วงนี้ ไปบ้านนี้เลยใช่ไหม ข้ามข้ามฝั่งใช่ไหมโอเคมีตัวแน่นอนเลยวะบ้านหลังเนี้ย ไม่น่าพลาดนะ
สถิติแล้วโดนยิงบ่อยมากที่สุดเลยบ้านนี้
จะเข้าชาร์จหรือจะเลย
ชนเลยพี่ ชนเลยพี่ไม่มีสโคปนะ
เดี๋ยววนดูก่อนเดี๋ยววนดูก่อน
มีตัวมีตัวเห็นไหม
มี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 
รถมีรถ
มีตัวมีตัวมีตัว
มีมีตัวมีตัวมีตัว
เอาไหมล่ะเท่าก็เอา
นี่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 
เอาก็เอาครับเอาก็เอาเอาก็เอาเลย
จอดพี่
ระเบิดไประเบิดไป
ใครอยู่บนบ้านระวังนะ
มันโดดปะ
จะตัวเดียวป่ะ
เฮ้ยอย่าเนียนอย่าเนียนเฮ้ยอย่าเนียนระวังระวังระวัง
เฮ้ยข้างนอกข้างนอกนอกมีหนึ่งนอกผมตรงผมตรงผมมี
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยเอ้ยขอบกำแพงพอดีเลย
ไปไปที่นู้นไปที่นู้นเดี๋ยวผมอยู่ที่นี้เดี๋ยว
ตั้ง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 ระวังตั้งระวังเดี๋ยวปาระเบิดไปก่อน
สวย
อืมใครปาระเบิด
พี่ปาระเบิดไปดิ
บนบ้านบนบ้านบนบ้านพี่หมี
บนบ้านบนบ้าน
โอเคโอเค
บนบ้านบนบ้าน
ชาร์จไหม
ขึ้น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 
ผมต้องเติมยาก่อนอ่ะ
โอ้โหเกือบ
สวย
หืมดักทางได้ดีมาก
ใครตายเนี่ย
โชคไปแล้ว
โชค
โอ้
โชคดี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  ผมดีแล้วไม่เป็นไร
สามสาม
อะไรแก๊ส
อืม
โอ้ย
เอ้าคุณสามยังอยู่ไหมอยู่
ทำไมไปมาของ
วิ่งเจอมัน
คือทำไมเกมมันชอบ
โอ้
วิ่งเจอมัน
บัฟกลายเป็นอันนี้ของโทรศัพท์กันนะ
หน้าผมหงายเลยเมื่อกี้เนี่ย
เกมสองสี่ว่ะ
วิ่งไปชนมัน
วิ่งชนมันเลย เออ มันปืนจ่อหน้าเลย คือบาย มันไม่ยอมยิงกันตอนผมวิ่ง
โอเคหลบก่อน
โอ้ยทิ้งทำไมใน เอ็ม โฟร์ เราเนี่ย
อือ ตั้มมีสโคปเลยไหม
โอ้โหไอตัวนี้ของดีครับ
โอ้วงวงวงเราวงเราวงเรา
อ่าแล้วลืมลืมสูตร
สวยเลยพี่
ลืมสูตรช่วยแล้วไม่ยอม <laughs> ไม่ยอมปาสโมก
ไม่เป็นไร ชุบได้อยู่หรอกเลย
นี่แต่คูณสามไปพี่
มินิวะเอามินิดีกว่า ไม่เป็นไร
คูณสามก็ได้หรอก
โอเคเปลี่ยนก่อนหลบก่อนเว้ย
ผมจะนั่งรอกินไก่นะครับ
ทางนู้นมีสะโพกบ้างไหม
อ่ะโอ้โห
กินไก่จริงๆเลยใช่ไหม <laughs>
อืมใช่
ไม่ไม่เห็นอะไรขอบคุณ
กินข้าวแหละ
เออ
ครับ มีรถมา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 
เฮ้ยเราโดนชาร์จป่ะเนี่ย
พี่ตั้มอย่าค้างงี้สิ
มีรถมีรถ
เอาไหมมันจอดต้นไม้จอดไม้มันจอดต้นไม้
Enemies ahead! Enemies ahead!
เอาสิเอาเลยเอาเอาสิเอาสิ
เดี๋ยวนะขอขยับรถเข้าวงแป๊บนึงขอขยับ
ครับยัด
ลงมาลง
ยัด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 
เดี๋ยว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 
โอ้มันเอารถ
ยัดสิ
มันเอารถแอบไว้เนียนมากเลยอะ สิบเอ็ดคนสุดท้ายเหรอ
สวยพี่สวย
พี่น็อกน็อกน็อกพี่น็อก
มันนอนอีกฝั่งนึง
อยู่ตรงไหนนะ ตำแหน่ง
ตัววิ่งมาตัววิ่งมา
สมอง
นอนพี่นอนนอน
อ๋ออยู่ตรงห้องน้ำเหรอ
พี่พี่พี่ห้องน้ำวิ่งแล้วพี่ โอ
โอ้โดนสวนว่ะ
้ เลือกตัวยิงเลยนะ
โดนสวนว่ะโดนสวนว่ะ
เลือกตัวยิงเลยนะ
โดนสวนว่ะ
ไม่ตายเหรอ
ไม่ไม่ตายครับไม่ตาย
ยังยัง
เจ๋ว
เอาไม่ตายเหรอ
ตายไหม
ยังครับยัง
ไม่ขึ้นชิวสัก
ไม่
ตายไปตัวหนึ่ง
ตัวเลยนะ
ตายเห็นตายไปตัวหนึ่งนะ
พี่ตั้มยิงไงไม่ตายเนี่ยพี่
ไม่รู้ เอ ดับเบิลยู
เอ ดี บี ปลอมพี่เชื่อผม
เจ็บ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 
ของปลอม
อยู่เนี่ยอยู่ในห้องน้ำนะ
ปลอม
Marked a location. Marked a location.
อ่ามันโดนชาร์จมันโดนชาร์จ มันโดนชาร์จแล้ว
โอ้โหไอ้นี่ก็ยิงจังมึงนี่
เราเหลือสามใช่ไหม สามสี่หรือเปล่าเนี่ย อ่า
สามสองสามสองสามสองสอง
ดูทางริมน้ำที่มีแบบ
ในห้องน้ำน่าจะยังอยู่
อยู่อยู่
อ่าวงกินไปแล้ว กินมาแล้วกินเราอะ
โอ้โหกินเราเนี่ยแหละครับ
อืม
โอ้โหเล่นยากมากเลยอ่ะ จะเล่นไงครับเนี่ย ขึ้นเขาไหม
ยิงพี่ตั้ม มายืนไหมเอาให้น็อก
จะเอารถไปเป็นบังเกอร์
พี่ทำไมไม่กลับไปเขียน
ตั้มโดนเหรอ
ตายดิตายดิ
เอารถไปเป็นบังเกอร์ไหม รถเรามีสองคัน
เอาไปสองอัน
น้ำมันเติมมันก่อนเจ๋ว
ที่ไหนมึงออกทีมที่ไหน มาดิมาดิ มาดิ
ไปไปไปเข้าดิครับ
สี่สิบวิสี่สิบวิสี่สิบวิเราต้องเข้าวงครับ เร็วเร็ว
ไปไปไป
เข้าไหมเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
พี่พัดไป
เข้าไหม
พัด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 
พี่พัดไป
ไปเลยไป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 
ตามเต้าตามเอารถอีกคันนึงเอารถอีกคันนึง
มาเลย ตามมาตามมา
เดิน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 ไปเดินไป
ไม่เอารถอีกคันนะ
เอา
เดินไปเลยพี่พัดไปแล้วนู่น
เผื่อเป็นกำบังไง
มา
เอาพัดขึ้น
พี่จอดขวางเลยพี่ จอดขวางเลยไปเลยจอดขวางเลย
ไปเลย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 
จอดขวางต้นไม้อ่ะ นั่นแหละพี่นี่แหละนี่แหละจอดขวางต้นไม้ หน้ารถขาวพี่ยัดระเบิดได้
อืม
หน้ารถขาวยัดระเบิดได้ หน้ารถขาวตัวนึงพี่หมีพี่หมีตัวนึง
พี่พี่พี่
หน้ารถขาว
รถขาวรถขาวรถขาว
เดี๋ยวที่พี่ปั๊มยาก่อนพี่ปั๊มยาก่อน
ด้านรถขาว
หน้ารถขาว
พี่ปั๊มยาก่อน
ด้านด้าน
เข้าเข้าเข้านี่ก่อน
ด้าน
สวยพี่สวย
โอ้โหฮะเฮ้ยแม่งเกือบแล้วว่ากำลังกดปั๊มยาอยู่เมื่อกี้เกือบไม่ทัน
นี่แต่ไปกดหนึ่งนัด <laughs> ไม่ได้กดเอายิงออโต้เมื่อกี้
เหรอ อยู่ไหนครับอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย โอเค
อ๋ออ๋อ
เอ้า
เอาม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 าตรงนี้แล้ว <laughs> พัด
ทันแต่ตอนนี้ตอนนี้
เฮ้ย
โอเคโชว์สเต็ปเต็มที่ โชค โชค
ไว้อะไรด้วยไว้อะไร
<laughs> ไว้อะไรนะ
ยืนไว้อะไรหนึ่งนาที
อ๋อ
โอเค
อ้าว ทำไมหมุนติ้วงั้นล่ะ <laughs> สัญญาณเน็ต
เอา พี่หมีไม่เต้นพี่หมีไม่เต้นพี่หมีไม่เต้น
สัญญาณเน็ตครับสัญญาณเน็ต
อ่าเรียกว่าเรียกว่ายืนไว้อะไรให้ผม
โอ้พี่ค้างไปแล้วครับพี่ค้างไปแล้ว โอเคสุดยอดครับ
ดีนะที่ค้าง
ยืน
สุดยอด
จุดตอนจบ
ไว้อะไรยืนไว้อะไร โอ้ไม่ตรงไหนโอ้ย
นะ
อืม
damage ศูนย์
เป็นแบบ
โอ้เจ็บปวด
โอ้ยเมื่อกี้ยิง เอ ดับเบิลยู สามสี่ตัวยิงไม่ตายสักตัวหนึ่งโอ้ตายตาย อะไรเนี่ย